สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเลยนะคะทั้งเด็กๆต้นทางของเรียนวังไกลกังวลแล้วก็เด็กๆปลายทาง ของเรียนวังไกลกังวลแล้วก็โรงเรียนปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทุกโรงเรียนที่กำลังเรียนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะหยุดไปเสาร์อาทิตย์2วัน เด็กๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง อ้าวกลุ่มหนึ่งไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะหยุด2วัน ไม่ได้ไปเลยกลุ่ม2ละคะ เอาไปไหนมาคะ อ๋อไปตลาด ส่งมาให้เพื่อนด้วยค่ะ น้องไปไหนมานะคะ อ๋อไปตลาดที่แกลนใช่ไหมคะไปซื้ออะไรเอ่ย อ๋อไปซื้อของขวัญ กับคุณแม่ เก่งมากนะคะช่วงนี้ไหนใครไปอีก ไปไหนคะน้องนพคุณ
ไปแกงไปโลตัสครับ
เอาเหรอไปที่แกลนไปโลตัสไปซื้อของเหรอคะ
ไปเดินไปไกลเล่นไปซื้อของครับ
อ๋อไปเดินเล่นแล้วก็ไปซื้อของนะคะอ้าวทางด้านโน้น ขอไมค์ค่ะเดี๋ยวกลุ่มหนึ่งจะใช้ไมค์ตรงนี้ก็ได้กลุ่มสองเอาไมค์ไปให้น้องกลุ่มหนึ่งก่อน น้องทัศนัยไปไหนมาหยุด2วันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์และวันอาทิตย์
ไปทำบัตรประชาชนมา
แน่ไปทำบัตรประชาชนเด็กมาเป็นไงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เด็กก็มีบัตรประจำตัวประชาชนได้แล้วอายุกี่ปี
ตั้งแต่7 ปีขึ้นไป
ตั้งแต่7ปีขึ้นไปนะคะเราก็จะมีบัตรประชาชนเด็กอ้าวส่งไปให้น้องข้างหลังอีกคนหนึ่ง
ไปตลาดน้ำหัวหิน
ไปตลาดน้ำหัวหินไปเที่ยวมาพบอะไรบ้างเอ่ย
พบเรือ
อะไรนะคะ เอาเรือแสดงว่าไปเล่นเรือถีบ ในน้ำใช่ไหมในตลาดน้ำใช่ไหมคะ นอกจากเด็กๆไปพักผ่อนกันแล้วนะคะไปเที่ยวไปตลาดแล้วนะคะแล้วก็ ลืมการบ้านหรือเปล่า ลืมอ่านหนังสือหรือเปล่า ไม่ลืมนะคะช่วงนี้อากาศเป็นอย่างไร อากาศเย็นนะคะอากาศเริ่มเย็นเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ นักเรียนของเพื่อนเราที่อยู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายไล่ลงมาเรื่อยๆเลยพวกนั้นจะเป็นอากาศเป็นนะคะหนาวเย็นมากนะคะขณะนี้เราหัวหินเองก็อากาศเริ่มหนาวเย็นเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเด็กๆให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะใส่เสื้อที่ค่อนข้างจะหนาแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะให้เพียงพอนะคะเราจะได้ร่างกายเราจะได้ไม่ป่วยนะคะไม่เป็นไข้หวัดหรือว่าไม่เป็นไข้ เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะเอาละค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมก่อนที่เราจะเรียนเดี๋ยวเรามา ดูมาร้องเพลงคนเก่งคนดีนะคะว่าคุณครูนั้นมีความตั้งใจและก็มุ่งหวังจะให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะคุณครูในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงคุณครูคนเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณครูคนแรกของนักเรียนเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณครูทุกคนก็มีความมุ่งหวังนะคะด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันที่จะให้ลูกศิษย์ของคุณครูนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาร้องเพลงคนเก่งคนดีนะคะแล้วก็ ดูเนื้อเพลงแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวช่วยกันร้องนะคะ นี่คือความมุ่งหวังนะคะความตั้งใจที่คุณครูจะให้ลูกศิษย์ทุกคนนั้นนะคะประสบความสำเร็จนะคะเพื่ออนาคตนะคะในวันข้างหน้าของเด็กๆทุกคนเองนะคะ
ด้วยความรักและห่วงห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหนครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
ช่วยกันร้องค่ะ
นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
ค่ะเด็กๆของครูนะคะน่ารักมากเลยนะคะอันนี้ก็คือ ความมุ่งหวังนะคะที่คุณครูจะให้เด็กๆของครูทุกคนนะคะ ในอนาคตนะคะในภายภาคหน้านะคะให้นักเรียนนั้นนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสูงสุดต่อตนเองแล้วก็ต่อส่วนรวมนะคะคุณครูเชื่อว่าลูกศิษย์ของครูณขณะนี้เวลาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้วก็ช่วยพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันนะคะ เด็กๆน่ารักมากวันนี้ห้องอะไรเอ่ย